สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะโบได้ search เว็บแชท แล้วก็ลองเล่นแล้วนะคะ อีกหนึ่งเว็บนะคะ เว็บที่ใช้อยู่ก่อนหน้าจะคือเว็บ Chatbring นะ ตอนนี้เนี่ยมีเว็บอีกเว็บหนึ่งแล้วนะคะ ชื่อเว็บว่า Chat IW นะคะ ตอนเล่นเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะโอ๊ตก็ยังไม่ค่อยรู้ทั้งหมดนะเท่าที่เล่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสนุกดีเหมือนกันนะ ใช้ฝึกภาษาอังกฤษได้ดีเลยแหละ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของวิดีโอแชทปุ่มวิดีโอเนี่ยมันเขียนว่า video dating ในส่วนของวิดีโอเนี่ยโปอ๊ตคลิกแล้วแล้วลองไม่ได้ เพราะว่าเว็บอะให้ลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนถึงจะเล่นได้ปก็เลยยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่อยากลงทะเบียนไงก็เลยยังไม่เล่น แต่แชทเนี่ยมีทุกอายุเลย <laughs> ตั้งแต่เด็ก 10 กว่าจนถึง 70 80 มีหมดเลยอ่ะ เข้าไปเล่นชั่วโมงนึงเนี่ยโหมีคนเข้ามาส่งข้อความหาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอบไม่ทันเลยจ้ะ ระบบเว็บอ่ะช้าเวลาคลิกเนี่ยมันไม่ขึ้นทันที มันจะต้องรอประมวลผลแป๊บหนึ่งแล้วมันถึงขึ้น แต่ก็มีคนที่คุยดีนะ มีคุยดีอยู่ 2-3 คนเหมือนกันที่คุยวันนี้ใครอยากจะใช้เว็บนี้ก็ลองดูนะ แต่ในเว็บเนี้ยที่ใช้แบบไม่ลงทะเบียนอะแต่ละคนจะไม่มีรูปเลยนะ รูปอะส่งได้เวลาคุยกันเนี่ยสามารถจะส่งรูปกันได้ ก็มีคนเข้ามาแล้วก็แลกรูปโป๊ตบอกโป๊ตไม่ได้เล่นแลกรูปเราไม่แลก bye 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 แต่ใครที่โสดๆแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษอะลองเข้าไปเล่นดูนะก็ระวังระวังตัวแล้วกัน Chat IW เนี่ย ก็เป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะ อย่างโบ๊ทเล่นวันนี้มีแต่คนในอเมริกาทั้งนั้นเลยที่มาทักอะ่ะ มีอังกฤษคนหนึ่งแล้วก็มีคนที่เป็นคนอังกฤษแต่อยู่ที่อื่นคนหนึ่งเวลาเราดูอ่ะเขาก็จะมีธงประจำประเทศให้โบ๊ทยังหาวิธีดูโปรไฟล์ของคนอื่นไม่เป็น คนที่เขามาทักโบ๊ทอ่ะเขาจะถามว่าอยู่รัฐเนี้ยอยู่เมืองไหนหรอ แสดงว่าเขาต้องเห็นในโปรไฟล์โบ๊ทไงว่าเขียนไว้ว่าอะไร กว่าตัวเองจะหาโปรไฟล์ตัวเองเจอก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เราหาวิธีเล่นน่ะยังไม่ค่อยได้ แต่เรามีคนคุยด้วยแน่นอน ลองเข้าไปดูนะ ฝึกภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนละกันนะ ถ้าใครอยากที่จะหาเว็บฝึกภาษาอังกฤษ มีคนเข้ามาแชทกับคุณแน่นอน แต่คุณจะรับมือยังไง อันนั้นก็อยู่ที่คุณนะ สแกมเมอร์ไม่สแกมเมอร์ก็ไปหาคำตอบกันเอาเองนะ ในส่วนของวิดีโอเนี่ย ถ้าใครอยากลองนะ ก็ลงทะเบียนเว็บ แล้วก็ลองเล่นดูว่าเป็นยังไง จะได้หาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ วันนี้มาบอกกันในเรื่องของเว็บแชทเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเจออะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาบอกให้อีกทีหนึ่งนะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ